สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะแอดมินก็เอาเลขอาม่านะคะ เป็นคนให้เลขแม่นมากเลยนะคะ ท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมานะคะอาม่าก็ถูกบนล่างนะคะ เลขก็ไม่เยอะนะคะ เม็ดเดียวหางเดียวนะคะ ท่านผู้ชมแอดก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆนะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็จัดนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะคะ เลขมี7557นะคะ ซื้อบนล่างนะคะสำหรับคนทุนน้อยก็น่าลงทุนนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าเลขไม่เยอะแอดก็เอามานำเสนอเป็นแนวทางนะคะ ถ้าชอบก็ซื้อนะคะเลขมีเข้าไม่หลุดนะคะ ซื้อก็ให้มีสตินะคะ แล้วก็มาต่อที่เลขอาจารย์น้อยนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ ก็เข้าล่างแบบตรงๆเลยนะคะ ท่านผู้ชมก็เข้ามาหลายงวดแล้วนะคะแอดก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆนะคะ งวดนี้มี 33 39 43 49 นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็จัดนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านแล้วก็มาต่อเลขรัฐให้นะคะงวดที่ผ่านมาก็เข้าล่างนะคะ 56 เข้าตรงๆเลยนะคะ งวดนี้ให้ 70 71 79 75 ถ้าเพื่อนๆชอบก็จัด ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีค่ะ